Match found.
อุ้ย What the fuck family เฮ้ยคุณชื่อคุณวะ ดันออกมาบีตัวหนึ่งดันออกมาเก็บลูกออฟตัวหนึ่ง ตาย วัด โอเมนชิ้นนี้โอเมนชิ้นนี้
For you.
One enemy remaining.
ซ้ายอยู่นู่นเลยบ้า
อยู่นี่เหมือนเดิม
อยู่นี่ เออนะมีคนเปิดโอ้โห assist ตัวเดียว assist ไป3เลย
มันเปิด
อยู่หลังตัวหนึ่ง อยู่หลังมา โอเมนวับ
พ่อ
โอเมนหลังนะโอเมนหลังนะโอเมนหลังนะ
โอเมนหลังครับ
1 2 3โอเมนตาย
พ่อไปเลยนี่ครับ
ไอ้ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
One enemy remaining.
Cypher อยู่แถวนั้นแหละ เห็นใน map อยู่เห็นใน map อยู่
Last player standing.
เข้ามาแล้ว
Last player standing. Flawless.
เอ้าศพกูวาร์ปมานี่ได้ไงวะ
ขวามาขวามา
ขวามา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 เล่นขวาเล่นขวา
Toxin screen down.
มกปิด
มีนีออนฟินิกฟินิกฟินิกตายตายฟินิกตายเอ้ยเอ้ยไปบีได้ไปบีได้ไปบีได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รู้
ถอยได้
Flawless.
ซ้ายมือดิ ไอเล่น นี่ไงซ้ายมือจริงเลย
Attackers win.
แล้วพอกูเช็คเอลโบปุ๊บ
ไม่เราตกแน่ไปไม่ได้
3 out of 5.
30 seconds left.
แค่นัดเดียวที่ตัวกูเลือดกูแม่งไม่เหลือเฮียอะไรแล้ว พี่โดนตันพี่โดนตัน
ซีที
เป็นปืนพกหลังตัวหนึ่งหลังตัวหนึ่ง
ايوه سلام عليك.
อ่ะสองตัวสองตัวโลล้มสองล้มสองล้มสองมีคนได้ปืน
Reloading.
กูเห็นภาพเลย
แล้วมานี่กันหมดเลยเหรอ
มีโอพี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 
ต้องถอยอ่ะต้องถอยอ่ะ
Cage triggered.
กูมาร์กนะเว้ย
ให้กูบายอ่ะ
ดิ้งดิ้งครบดิ้ง
เข้าพัง สวย
Last player standing. One enemy remaining.
40
ก็ได้พี่โอพี
หลอดไทย สอง
แบ็คซ้าย มันเคลียร์แล้วเมื่อกี้มันเก็บแถบไปตาย
เก็บแล้วเก็บหมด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 
Cage trigger.
ผมมีตินะผม
ไปเคลียร์หลังซ้ายไหมเคลียร์หลังซ้าย
เข้านะ
วอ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 แฟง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 
Blood, give me a corpse. Give me a corpse.
โอ้โหตรงนี้ว่ะ
แฟงแฟงตัวนึงแฟงตัวนึงแฟงตัวนึง
กล้องไหนต่อ
แฟงแฟงสองป่ะหรือ
One enemy remaining.
โดนอีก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  อยู่นั่นมีสองตัวไซเฟอร์ยูบีอยู่ล่าสุด
It is.
แม่งเลยตัดให้ละเหลือ2 2เจอ3 2ไว้อยู่ อยู่ตรงนี้ตัวนึงเดินมา
One enemy remaining.
ตายหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ มานี่แล้วมานี่แล้วมานี่แล้ว ดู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  หายไปแล้ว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 
Right here.
ไม่รู้อ่ะมีพลังอาถรรพ์วิ่งกลับวิ่งกลับระวังมันไปดับมิดนะระวังไปดับเต่ารอเล่นตรงนี้ได้พี่เต่ารอเล่นตรงนั้นได้ตรงนู้นอ่ะ
Cage trigger.
เอ้ยเอ้
นั่นไงพี่
ขอโทษ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายตายเดียวตายตัวเดียวตายตัวเดียวตายตัวเดียว
7โล78
มันโถมพี่แล้วมันโถมพี่แล้ว
พี่บอกเขาไปบอก
มันแพนมันแพนอุ้ยเต็มเลยเต็มหน้าซ้ายเต็มเลย
Spike planted.
สวยหน้าซ้ายเต็มเลยหน้าซ้ายเต็มเลย
Here.
โฟมีตัวอยู่ตรงนี้มีตัวใกล้นี่ตัวใกล้นี่
One enemy remaining.
สวยจบ
ไอ้เหี้ยจริงๆใช่ละรับจบ
ซ้ายมือระวังจิ
Reyna
ระวังขวามือเถอะ ฝนตกฝนตกพี่ไม่ได้ยินอะไรเลย
ใช่ครับใต้มีตัว
สมองหน้าเมียนให้ ได้ได้ได้ไซเฟอร์ตายไซเฟอร์ตาย ไปเฮงไปไปเฮงไปไปขอโทษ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 
ทางซ้ายมีทางซ้ายมี
Cover going out.
One enemy remaining.
3 out of 5.
Last player standing.
ฟรีว่ะ
Deleted.
มือปีดิมือปีวะมือปีโอ้ยเฮ้ยยังไงยังไงกูว่าแล้ว เอ๊ะมันมองไป
แล้วครบแล้วครบแล้วครบ
Last player standing.
สูงด้วยดิ
Eagle-eyed. Run down.
โอ้ยจัด
<laughs>
หัวโยก วิ่งวิ่งวิ่งกันมาตัวนึงวิ่งกันมาตัวนึง สไปดอกสไปดอกสไปดอก
Spike down. Attacker spawn.
ตรงนี้ตรงนี้ หลังหลังซ้าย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 
Last player standing. One enemy remaining.
หลังซ้ายหลังซ้าย
หมด
มามามาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัวเตียทำอะไรไม่ได้ตัวเตีย ตัวตันซ้ำ
They found my wire. Trick.
B.
Last player standing. One enemy remaining.
เชี่ยเอง ไม่ยิงไม่เอามาของมายิงวะของมันอ่ะ
Clutch.
อะไรวะเชี่ยอะไรวะ
ล็อกมาสาม
That goes there.
ผมว่าบีเพราะว่ามันเข้าบีได้ ใช่ไหมแล้วอย่าพูดแล้วก่อน
โอ้โหผมไม่รู้อ่ะ
The hunt begins. Tagged.
Spike planted.
Here.
ผมปิดข้างหลังให้
ไปแล้ว
แล้วเข้าแล้วนะ
เอโบมาเอโบมา
Headshot.
ตาบอดอ่ะเหี้ยตาบอดไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้ว
สวยพี่บอล
เราแพ้เราแพ้เรา
Spike planted. One enemy remaining.
พี่บอลยิงอะไรพี่บอล
Cage triggered. Here. أيوة سلام عليك.
Last player standing. One enemy remaining.
Don't interrupt.
Attackers win.